ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำถั่วผัดพริกแกงใส่หมูสามชั้นนะครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีพริกแกง หมูสามชั้น แล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็วิธีการทำครับ ครับตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงครับ ใส่น้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รวนพริกแกงสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวพริกแกงเริ่มเดือดแล้วก็ปรุงรสใส่น้ำตาลครับ ผงนัวหรือผงชูรสสักหน่อยนะครับ แล้วก็ผัด ผัดสักครู่นะครับ ถ้าแห้งก็เติมน้ำได้ครับ หรือบางทีบางเจ้าบางสูตรอาจจะเติมกะทิหรือนมนะครับ แต่สูตรสรรหาแดกง่ายๆครับ ใช้น้ำพอครับ ครับปรุงรสเสร็จใส่หมูครับ แล้วก็ผัดครับ ครับ พอหมูเริ่มสุก เราก็ลองชิมและปรุงรสเพิ่มเติมนะครับ ขาดเค็มเติมน้ำปลาขาดหวานเติมน้ำตาลนะครับ แล้วแห้งก็เติมน้ำสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไว้มีคลุกข้าวอร่อยๆครับ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วครับ ครับแล้วผัดสักครู่ถั่วเริ่มสุกตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถั่วผัดพริกแกงใส่หมูสามชั้น เมนูง่ายๆตามสไตล์สรรหาแต่จะแดกนะครับ ลองทำตามดูครับ